สวัสดีครับ ลุงฐาชายวัยเกษียณนะครับ วันนี้เรา มาตัดหญ้ากัน หญ้างามดีมากเลยหน้าฝน ก็ ดูพื้นที่ก่อนครับ <laughs> พื้นที่ไม่เยอะเท่าไหร่ นะ อันนี้ก็ปลูกกอไผ่ไว้ครับ ก็ ชาวบ้านผ่านไปผ่านมาก็ พอได้เอาหน่อไม้ไปแกงครับ อร่อยครับตัวนี้ เอาไปแกง ชาวบ้านส่วนใหญ่ก็แกง หม้อนึงก็โอเคแล้วครับ กินได้ทั้งครอบครัว นะ ไปเติมผัก นิดหน่อย ดูจากหน้าบ้านพอเพียงครับ อันนี้คือด้านหน้าบ้าน ต้องซื้อเครื่องตัดหญ้าเอง จ้างเขาไม่ไหวครับ อันนี้คือคลอง ริมถนนซึ่งอยู่หน้าบ้าน ถัดไปก็จะเป็นคลองส่งน้ำ ของกรมชลประทานเขา อันนี้หญ้าไม่ค่อยเยอะ มีต้นฉำฉาคลุมไว้ นอกนั้นก็เป็นรั้วครับ รั้วปีนี้ ลุงถาไม่ ไม่ตัด ให้สั้นครับ แต่ว่าจะตัดข้างๆ แล้วก็จะทำโคนให้โปร่ง เพื่อให้เขาออกดอก นี่ก็เป็นสวนมะละกอ ปลูกไว้ เสร็จกระรอกหมดแล้วครับ <laughs> กระรอกชอบมากเลย มาแอบกิน กลางคืนก็ไม่หยุด กลางคืนก็มากิน ส่วนตรงนี้จะเป็น ด้านหลังห้องพระแล้วก็ กระท่อมเดียวดายครับ หญ้าก็ถือว่าไม่ ไม่เยอะ มาก นะแต่ขึ้นสูงละ ทีนี้หญ้าขึ้นสูงมันมีปัญหาตรงที่มันจะมียุงครับ ยุงจะเยอะ เพราะฉะนั้นต้องตัด ออกให้ ให้มันค่อนข้าง สั้น ยุงจะได้ไม่เยอะ จะได้อยู่ลมก็พัดเย็นสบาย อันนี้คือ ค้างบวบ หาลูกก็ไม่ค่อยเจอครับ กว่าจะเจอก็แก่แล้ว อันนี้ก็ต้องเอาไว้ทำพันธุ์แล้วครับเนี่ยมันแก่แล้ว ฝั่งนี้ก็เป็น สวนมะละกอเหมือนกันครับ มีกล้วยมะละกออ้อย แล้วก็พริกพริกดกมากเลยครับ นะพริกดกมากเลย กิน กินไม่ทันหรอกคนแก่ กินได้นิดเดียว ฝั่งนี้ก็เป็น ด้านข้าง ทางเข้า กระท่อมเดียวดาย นี่ก็ พอมี ใช้มะขามเป็นรั้วครับ ต้นมะขาม จะปล่อยให้เขาสูงครับปีนี้ไม่ตัดลงแล้ว ปล่อยให้เขาสูงเขาตัดข้างๆอย่างเดียว ไม่ก็บานออกข้างๆให้เขาขึ้นสูงไปแล้วก็ มันจะได้ ต้านเหมือนกำแพงต้านลมแล้วให้มันลอดลงตรงโคนต้นนะครับ น่าจะเย็นดีอันนี้ก็เป็น เพื่อนบ้านที่อยู่ด้านหลัง นะเดี๋ยวสัก ตุลาก็คงจะมาอยู่ครับ ส่วนนี้เป็นด้านหลังครับ อันนี้ต้นไม้เอาไว้ กะจะปลูกบังแดดหน้าบ้านซะหน่อย นี่ก็เริ่มโตขึ้นแล้ว เพราะว่าทิศตะวันตกมันอยู่ทางนี้ครับ ทางนี้คือทิศตะวันตก ตาม ตามเงาของลุงถาเลย อันนี้หมุนมาด้านนี้ นี่คือทิศตะวันออก ถ้าปลูกต้นไม้ใหญ่ๆตรงนี้สักต้นหนึ่งก็ ก็บังแดดตอนทิศตะวันตกแล้วครับ ระเบียงก็จะได้ไม่ร้อน ฝนตกก็ ไม่เปียก ไม่สาด ไม่สาดเข้าไปในระเบียง อันนี้มีต้นไม้ใหญ่ครับ ปัญหาคือ ต้นไม้ลุงถาปลูกถี่มากเลยตรงนี้และเป็นต้นไม้ยืนต้นต้นใหญ่ทั้งนั้นเลย ข้างโรงรถเนี่ย เดี๋ยวก็คงค่อยๆ ให้เขาโตก่อนแล้วค่อยๆจัดการกัน ว่า จะทำไง ไม่ให้เขารก อันนี้อินจัน ต้นอินจันก็น่าจะ ช่วย บังแดดได้เยอะ แต่ถุนเราก็โล่งครับ ลมโกรกผ่านสบาย อันนี้ ด้านหลัง หญ้าก็จะมีสูงเฉพาะ แถวๆนี้ เดี๋ยวค่อยตัดกันครับ ห้องพระครับก็จะเปิด สวดมนต์ไว้ ตลอดแล้วครับ เกือบตลอดครับ แม่บ้านเขาทำวัดเช้า โน่นครับนาข้าว ตอนนี้ก็ทำนาข้าว ทำ ข้าวกำลังงามเลยครับกำลังขึ้นเด็กหน่อยก็ งามกว่านี้แล้วก็ มีข้าวออกรวง สุกแล้วก็เกี่ยว เกี่ยวข้าวขาย ของชาวนาเขา เอาละคนพร้อมครับ อุปกรณ์พร้อม ก็ ไป ลงมือได้ ตอนนี้ หกโมง สี่สิบสองนาที เดี๋ยวค่อยมาดู มาดูผลงานกัน ครับตอนนี้เราก็ มาดู ผลงานกันนะครับ <laughs> สรุปแล้วว่าเสร็จเอา เที่ยงวันพอดีเลยครับ แต่โชคดีหน่อยก็คือ มีเมฆตลอดเลย ครึ้มๆครับแต่ฝนไม่ตก นะก็เลย อากาศก็เลยเย็นๆสบายๆนะ พอ ตกเที่ยงก็ มาละ ครึ้มมาอีกแล้ว ชาวบ้านก็ สูบน้ำเข้านาครับ แต่ดูฝนแล้วเป็นไงฮะ อันนี้เมฆเยอะครับ แดดมีเป็นช่วงๆแค่นั้นเอง อันนี้คือที่นาบาท ชาวนาก็ สูบน้ำจากคลองเลยครับ ใส่เข้าไปในนา เพื่อที่จะ เอาไป แช่ข้าวครับ ถ้าไม่แช่มันจะ มันจะเหี่ยวแล้วมันก็จะตาย นะหน้าบ้านตัดแค่นี้เองครับหน้าบ้านตัดแค่นี้พอ เอาแค่ช่อง ช่องเข้าเล็กๆนิดเดียวพอ นะ ดู โซนหน้าบ้าน ตั้งแต่บ้านพอเพียงเลยครับ เห็นนะ บ้านพอเพียง ไปถึงห้องพระ นะยาวไปจน จนถึงกระท่อมเดียวดาย ตรงนี้ก็จะ ดีหน่อย แต่ว่า ดีหน่อยตรงที่ตรงที่ หญ้ามันไม่เยอะครับ เพราะว่าต้นไม้มัน มันขึ้นคลึ้มบัง ปลูกต้นไม้ไว้หลายอย่างครับ นี่ก็มาลุม มาลุม เกือบตายไปทีแล้ว เกือบไม่รอด เจอแล้งเข้าไปเหี่ยว แล้วก็เจอเพลี้ยเจออะไร กิน แย่ไปเลย อันนี้ก็ สวนมะละกอครับ ในคลองตัดไม่ไหวครับตรงตรง ก่อนถึง ตรงชายคลองอะครับตัดลงไปไม่ไหว หญ้ามัน มันเยอะมากเลย และหญ้าต้นใหญ่ๆทั้งนั้น อันนี้ก็ ค้างบวบ นะค้างบวบก็เอาลุงถาเอา อะไรนะ ถั่วพลู แม่บ้านมีถั่วพลูมาก็เลยเอาถั่วพลูมา มาลงไว้ แซมไว้ไม่รู้จะขึ้นหรือเปล่า อันนี้ก็ สวนพริกสวนมะละกอ หน้าบ้าน แต่หญ้า หญ้าแข็งมากเลย หญ้าแบบ เรียกอะไรหญ้าตีนตุ๊กแกหรือเปล่าก็ไม่รู้เรียกหญ้าอะไรไม่รู้ แต่มันแข็งมากเลยครับ ตัดนี่แบบโอ้โหเนี่ยฮะหญ้าแบบนี้ แข็งมากเลย ตัดยากครับ ตอนแรกนึกว่าจะ ใช้เวลาไม่นาน ที่ไหนได้ เล่นซะ ครึ่งวันเลย นะตรงนี้ก็ทางเข้าทางเข้าบ้าน นี่ก็คลอง ที่เขาสูบน้ำน้ำเริ่มไหลไปแล้วครับดูหญ้า นี่ถนน เขากำลังทำแต่ไม่รู้ทำอยู่ตรงไหน น้ำเริ่ม เริ่มลดลงไปเยอะครับ เนี่ยคลองของบ้าน เพื่อนบ้านก็ลดลงไปเยอะเลย อันนี้เดี๋ยวซอย ซอยก็ตัดครับ ถนน ก็จะได้ ใช้กันสะดวก มาถึงกระท่อมเดียวดายแล้วครับ ตรงนี้ก็ โอเค สวยงามตาม ท้องเรื่องพอตัดแล้วก็น่าจะ อยู่ได้สัก ประมาณ สองสาม อาทิตย์ครับ สองสาม อาทิตย์ก็จะต้องมา ตัดกันใหม่ ยิ่งถ้าฝนตกชุกๆนะครับ ขึ้นเร็วมากเลยหญ้า พอมีหญ้า ยุงก็ตามมา ยุงก็จะเยอะครับ ลุงถาตัดหญ้าแบบไม่ต้อง ไม่ได้กวาดออกนะครับ ตัดแล้วก็ให้มันให้มันอยู่อย่างเงี้ยครับ ส่วนอันนี้ที่ ที่ไม่ตัดออกเนี่ย เป็น ใบต่างเหรียญ เอ่อเป็นหญ้าเขาเรียกใบต่างเหรียญ สมัยก่อน เอ่อ เขา เด็กๆเขาเอาเด็ดเอาใบ มา มาเล่นขายของเล่นอะไรอย่างเงี้ยครับแล้วก็ใช้ต่างเหรียญกันนะครับ นะครับก็จะใบประมาณนี้ เขาบอกว่าเล่นเวลาเล่นเด็กผู้หญิงสมัยก่อน เวลาเขาเล่นขายของเล่นอะไรกันอย่างเงี้ยก็เอามาแทนเงินอะไรอย่างเงี้ยครับ ลุงถาก็เอามาแทรกไว้ เอามาปลูก ปลูกแทรกไว้คือถ้าแทรกไว้ปุ๊บเนี่ย พวกหญ้า หญ้าชนิดอื่น ก็จะขึ้นยากครับ ขึ้นได้ยากเพราะจะคลุมดิน ลุงถามว่าอืมก็ดี เป็นดอกเล็กๆครับสีขาวๆแล้วก็ ถอดรองเท้าเดินนุ่มดีครับ ลุงถาก็เลยต้อง ต้องเอามาปลูก เสริมเพื่อให้เขา ขึ้น ให้เขาขึ้นได้ นะฮะปลูกแทรกเป็นช่วงๆช่วงๆไปแต่เขาก็ ขยายเร็ว นะ ตรงนี้ก็คือ ผักหวาน อันนี้เพิ่งเด็ดไปครับ เด็ดแป๊บเดียวเดี๋ยวก็ขึ้นเดี๋ยวก็แตกแตกยอดอีกครับ เด็ดแป๊บเดียวน้อยนา อันนี้กินไม่ทัน ไม่ใช่กินไม่ทันนะครับไม่ สู้กระรอกไม่ไหวกระรอกเร็วกว่า หลังบ้านนี่คือทุ่งนาครับที่ชาวนาเขา สูบน้ำเข้ามา นี่ถนนตรงนี้เขา เขาฉีดยา ฆ่าหญ้าครับมันเลยเป็นแบบนั้น แต่ของลุงถาไม่ฉีดครับ ตัดเอา เหนื่อยหน่อย แต่ว่า มันไม่มีสารเคมี อันนี้แค่โดนละอองเฉยๆนะครับเนี่ย ต้นมะขาม นี่แค่โดนละอองเฉยๆนะใบเหี่ยวไปอย่างนี้เลย อันนี้ก็ อันนี้คือถนนหลังบ้าน เข้าไปดู เนี่ยโดนโดนละออง ละอองปลิวมานิดเดียวเองครับเนี่ย ยอดมะขาม ตายเลย อันนั้นชะอมครับเพิ่งเด็ดไปเหมือนกัน อันนี้เป็นมะนาวครับ มะนาวแล้วก็ ต้นมันปู มาจากทางใต้ พวกพวกเขา ซื้อ ซื้อต้นมาฝาก อันนี้ก็ เดินวนกลับมาที่ บ้านพอเพียง ลุงถาก็อยู่อย่างนี้ครับเนี่ย ใบกะเพรา นะ แล้วก็พริก ขี้หนู มะนาว พริกขี้หนูก็ ก็ พอได้กินอยู่นะครับ แต่มะนาวนี่ดกมาก มะนาวได้กินทั้งปี เนี่ยครับ มะนาวได้กินทั้งปี ดกครับ ลูกโตๆทั้งนั้นเลย อันนี้คือ เอ่อ ชะมวงครับ เนี่ย ชะมวงเป็นพืชจากทางใต้เหมือนกัน ลุงถาว่าจะ ว่าจะ ว่าจะตอน ตอนต้นเนี่ย <laughs> ไม่ใช่ตอนกิ่งแล้ว ตอนต้นนี้ทั้งต้นเลย เดี๋ยวไปปลูกที่กระท่อมเดียวดาย ไปปลูกฝั่งกันนู้น อันนี้เขาไม่ค่อยได้แดด เขาก็เลย ไม่ค่อยโตเท่าไหร่ นะ ก็ เป็นอันว่า จบสิ้นภารกิจ ครับ อีกสักสองสามอาทิตย์ก็ สู้กันใหม่ นะครับ ขอบคุณครับที่เข้ามาชม ก็พบกันคลิปหน้านะครับ
I've seen a lot of change, been through a lot of pain. Some things are not the same as they were a year ago.